ตำข้าวเบื่อพี่น้อง
ตำตำตำอีกแล้ว
แกงกระดูกหมู ใส่กับกระดูกอ่อนเด้อจ้ะ ใส่ขนุนบักมี่ อันนี้ข้าวเบื่อ พริกกระเทียมหอมเกลือพี่น้องเอ๋ย เข้าแช่แล้ว โขลกให้มันละเอียดนะจ๊ะ
โอ้
หม้อยายหนิงพี่น้อง เคี่ยวไว้ อันนี้
มันมีสุก
บักมี่ที่ต้มแล้วจ้ะ มันเฮิมๆ นี่แหละพี่น้อง แต่มันก็หวานแซ่บดี มีตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ลูกโดดเด้อพี่น้อง ใส่ลงไปจ้ะ แล้วก็บอกไปเนาะ บักมี่สุกกันนะ
แต่สุกว่าเจ้าต้มสุกเหรอเด้
นั่นล่ะ
เนอะ เจ้ามีสุกครับ <laughs> ก็ต้มสุกเหรอ แต่ว่าต้มกันสิเป็นแบบนี้ดิบนั่นน่ะ
ลูกโดดก็มีนะจ๊ะพี่น้องเอ๋ย เป็นหยังแก๊สเป็นหยัง แก๊สเป็นหยัง ต่อมาแต่ทางไหนแก๊ส แก๊สฟรี
โอ้ย ยายหนิงได้แก๊สใหม่เด้อพี่น้อง ปิกนิกอันเก่าอยู่ไสล่ะ
ไปไว้ในบ้าน
เมี้ยนแล้วอันบ่ ได้แก๊สใหม่พี่น้องเลย ต่อมาจากแก๊สชีวภาพเลยพี่น้อง ข้างนอกพี่น้อง
ธรรมชาติพี่น้อง
นี่พี่น้อง สายแก๊สแล่นไปพู้น ไปพู้นน่ะ พู้น พู้นไปทางแก๊สพู้นชีวภาพ เอ้า ครับ นี่ทางแก๊สชีวภาพครับนี่ สอง สาม สี่ถัง ทางเก็บ อันนี้ทางเก็บ ทางหมักอยู่พู้นพี่น้อง เรียงกันสายลายพู้น เห็นบ่ครับ พู้นทางเก็บ ทางหมักมาได้ทางหมัก นี่เป็นทางเก็บครับ นี่เครื่องบดเศษอาหาร จำแค่นี่นะครับ ที่หมักแก๊ส ที่เก็บแก๊สของเรา มีคน เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ ผมมึงสีสิถ่ายวิธีการหมักแก๊สชีวภาพ วิธีการเขาเจ้าบดเศษอาหารไปเทใส่ มื้อหนึ่งได้เป็นถังบักใหญ่เลยพี่น้อง คันแดดดีๆ เนาะ
ใส่สองขัวหนึ่ง พอเบิดพี่น้องเอ้ย
ใส่นำกันหมดตะข้าน แต่ว่าบางคนเขาเจ้าก็ขี้คร้านมาเฮ็ด
เจ้าบ่เคยเฮ็ดกิน
อันนี้ถือว่าอยู่ใกล้ถังเลยต่อเข้าในห้องเลยครับ
แถม หม้อเดือดพี่น้อง ใส่เครื่องที่เราตำลงไป แกงแบบลาวๆนี่ล่ะ ช่วงใส่ข้าวเบือเราต้องคนไปจักหน่อยมันจะติดหม้อ ลูกโดดก็มีเด้อจ้ะ น้ำปลาร้า ชูรสน้ำปลาเกลือเรานี่แหละอ๋อโคกยายหนิงนี่มาตรฐานอีหลีวะ สิแตกก็บ่แตก นี่มะเขือเทศจ้ะ เดี๋ยวปรุงไปเลยพี่น้องเอ๋ย สีสันบักมี่ น่ากินไหมจ๊ะ เพราะว่าเป็นบักมี่เฮิมเด้อพี่น้อง รู้จักบ่มะมี่เฮิม ไทยเพิ่นก็สิเอิ้นมันกำลังหาม ก็จะหอมแซ่บ ชูรสเด้อจ้ะ ใครไม่ชอบก็อย่าใส่ คนก็กินไม่ได้ แต่ยายหนิงขาดไม่ได้จ้า ซิมรสชาติก่อนจ้ะพี่น้อง ขออีกนิด เพราะว่าในนี้มีเกลือแล้ว ยายหนิงจะเติมน้ำปลานิดหน่อยเด้อพี่น้องเอ๋ย นี่จ้ะ เดี๋ยวปิดหม้อไว้สักแป๊บ รอบักเขือเทศสุกจ้า พี่น้อง เรียบร้อย สุดท้ายท้ายสุดเด้อจ้ะ ผักชะอม ปิดแก๊สก่อนมาเลย เดี๋ยวตักไปสู่พี่สู่น้องกินจ้า ตักพี่น้องเอ๋ย เรียบร้อย กบเมืองศรีเจอลูกโดด โดดแท้มื้อนี้ ลูกโดดหลายหลายจ้ะ เคี่ยวหมูเป็นครึ่งชั่วโมงเลยพี่น้อง มันค่อยสิเหนียวนุ่ม บ้านเขาเอิ้นหยังกะพลอยติ มันจะได้พลอยแซ่บ ไปเอาไปถ่ายผมคือบ่ถ่ายในนี่ลงอันนี้
เจริญพร <laughs> สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องไก่ไก่สุภูสุขคน แล้วเหรอจ้ะ แกงบักมี่ใส่กระดูกหมูพี่น้อง
ตาเป็นยงฟัง
ยายหนิงกินข้าวเหนียวจ้ะ
นี่กินข้าวเหนียวรสมันสิกินข้าวเจ้า
อันนี้เจียว
ลาวกับไทย นี่ต้มใส่
มาเด้อจ้ะ เจ้าเนี่ยคุยเอา
อืมแซ่บต้มใส่ แกงขนุนเป็นนะ แกงมักนี้
ตัวดีคักนะ คุยแก้วพี่น้อง
อืม โอ้เปียครับ
ลูกโดดก็มีเด้อพี่น้องเอ๋ย พริกหน่อย เป็นไดก็อาการ แซ่บบ่แซ่บบ่บอกสุพี่สุน้องฟัง
แซ่บ
คือบ่ปากเลย หิวข้าวแห้งจ้ะ
อืม
ตามัว <coughs> เดี๋ยวไปเห็นฮอดพี่น้อง
แซ่บจนบ่ปากบ่เว้า มาเด้อพี่น้องกินข้าว ผู้อยู่ทางไกล
หิวข้าวแล้ว
ผู้อยู่ทางใกล้ ซุหม่องซุบ่อนนั่นล่ะ ว่าให้เพิ่นพากันกินข้าว
เลยเวลา หั่นนะ กินผัก
เปรี้ยวดีครับพี่น้อง หวานแซ่บแซ่บ
บายเจียว มาเด้อมาเด้อจ้ะ โอ้ตักไปใส่กระเพาะจะหมูจ้ะ เอาไว้กบมังสีหั่น
มันหวานครับ กินจังหมูแล้วก็คือจังหมูเหรอพี่น้อง ไข่อึ้งลืงอยู่
มึง หนากับเลี้ยงคอ
พ่อกับหนาที่ชอบกันเนาะ
เอือง
เอื้องบึนปิด <laughs>
เอืองเบือนติด มีความสุขที่ได้กินพี่น้องเอ๋ย กินไก่กันได้บ้างเนี่ย
มีเหลืออีกสี่หาหน่วย ต้องคือสิสุกแล้วล่ะ
ไอ้เนียงปอกต้มไว้กันเหลือคาบนึง พวกแกงเส้นเนื้อกับไก่หรือสิซุป แล้วแต่ผู้จะกิน ตามใจปาก จักหน่อยก็สิตำ
ตอนนี้
ข้าวปุ้นใส่หมูยอ เม็ดกระถินพี่น้องปอกไว้เต็ม
อืม ได้กินตับ
ตับ ติดคออะไรแบบนี้
ตับกันเอามาต้มที่แบบว่าแซ่บ ไม่แข็ง มันเป็น
น้ำเดือดเขาลวกเลย
มัน ตับมันกินเพราะเฮิมเฮิมเนี่ย ครับกินดิบเลยแต่
แม่น
อันซุปเนี่ยมันแข็งมันหยำมันติดคอ เดี๋ยวบักหมี่เอาเจ้า
บอกแม่
ไอ้นี่กินบักหมี่
เจ้า กระดูกไปหั่น
กินบักอีอันขาแบบ ไหนกระดูกนั่น
เด้คือหลายอยู่
หมดแล้ว หากระดูกด้วยเนาะ
พูด อีกตอนนึง
เอาล่ะ อืม กินปลาคากัน
สุกใส่งา
อืม
มื้อแลงสิพาไปเก็บผักบ่ก็
ฮะ
ผัก
ไป ไปใช้ด่างครับ
เราต้องเฝ้าไปข้างนอกเบิดนึง
ภาษา
ตลาด เราสิบ่ไป
ไปเมื่อเนี่ย
ยำลูกโดด
แซ่บค่ะ มีแต่น่าแซ่บๆ บ่อ้วนสิเป็นไปจั่งใด บ่อ้วนเป็นไปบ่ได้แม่นบ่ แซ่บๆ พี่น้อง กินตับจะค่ำกัน ไปกินไส้มาเลย
จวด
จวด
แซ่บนัว พ่อนาเป็นกินแม่นยายหนิงนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
แซ่บนัวครัวยายหนิงค่ะ
จ้ะ ครัวบ้านๆ ง่ายๆ แต่ว่าอันนี้บ่แม่นง่ายเด้อ เทื่อสิไปปอกยางติดมือพี่น้องเอ้ย
ตัวเสียนล้างมีดได้ติ
จ้ะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้องที่อยู่ใกล้ไกล ในประเทศต่างประเทศ พี่น้อง สปป.ลาว ทั้งสหรัฐอเมริกา ขอบคุณ ขอบคุณ
ทั่วโลก
ทั่วโลกจ้ะพี่น้อง ที่ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือน แจ้งเตือน
ใช่
แจ้งเตือนเนาะ ย่านแตนตอด <laughs> แจ้งเตือนนำจ้า กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่
ตีฆ้องมองมอง
จ้ะ ลาพี่ลาน้องเด้อจ้า พ้อกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ